สวัสดีครับวันนี้พบกับ LOL นะครับ ทีมเดิมเทเลทับบี้
เอาเพจ
เครียดแล้วทวิตอ่ะมันต้องใส่ Lethal Tempo ไงพอไม่มีแล้วแบบวาเวมาก
ต้องใส่เพจเลยแอคแท็กกันไงแค่นี้
ไอเทมก็แปลกๆนะไอเทมก็แปลกๆนะ
มันก็ใส่แทนได้ ก็
attack ก็ attack ไปเลยแต่แค่ไอเร็วโจมตีก็เร็วโจมตีไปเลย
มันไม่ให้เล่นข้ามสายแล้วไง
ไม่มันกันออกชิ้นเดียวแล้ว OP เว้ย
ใช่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 
อืม
ก่อนหน้านี้คาเคนนะออกชิ้นแรกมันไฟได้เข้าไฟได้แบบเต็มๆอ่ะ
ใช่
ตอนนี้คาเคนไม่มีคีด้วย
แล้วดูดิเดี๋ยวนี้คาซินไม่มีคลิปโคตรเซ็งเลย
แย่แรมอีตอนสาว
ตาเล็กไปศึกษาเว็บ ตาเล็กไปศึกษาเว็บ control มา
ไปศึกษาเว็บ control ไม่ได้ศึกษาฝีมือสักหน่อยพี่ มันอยู่ที่ฝีมือ
สวยเพื่อน ตุ้ม
ๆแย่แรมอีตอน
เฮ้ย
ขั้นตอนนี้จะ
สาว
ระเบิดใส่กูเลยสบาย
โอ้ยเฮีย โอ้ยตาย
ๆเฮ้ยไปแล้วโดนปึ๊บ
ตายตายตาย
ปึ้ง ปึ้ม โอ้โหขนาดมีโล่แล้วนะ
โอ้ยเจ็บที่ชุดนี้เสร็จแล้วจะกลับ
ระวังนะ
กลับดีกว่ากลับดีกว่า
โอ้ย
ชุดนี้เสร็จกลับแล้วชุดนี้เสร็จก่อน
โอ้ตายกูตาย ระวังนะ
ไปก่อนนะเจอกันเอา
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ control ดิสแกนว่ะกูพูดอะไรของกูเนี่ย
ว้า
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงมังกร
ร่างหายร่างหาย
ร่างหายยังอยู่ ตุ้มอุ้ย
ดีมาก ฟาร์มสบายๆเลยกู
ซับโอ้ยติดคลิป
ไปเล่นเล่นกันรุดไป
ไปไหน
ปั๊มยาเลยเพื่อน
นี่ไม่ได้หรอกกอดเอาไว้ด้วย
โอ้โห
Listen to the music.
แกล้งเล่นๆอ้าวลูลูลาก่อน
นิดเดียวฆ่ามัน
มอสตีตัวนี้มา
อาริกาโต
หิวแล้วไม่มี หมด
กูตายแล้วมึงหนีไปมึงหนีไป เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าจะตาย
กดไลค์ให้
คุ้มอยู่ กูเนี่ยคุ้มเลย
เออ
เฮ้ยมีมะนาวอ่ะเพื่อนเสียใจด้วยว่ะ มะนาวหมด
เอ้ารุน
เอาเหี้ยกลับ
เออ
ออกจากมังกรไปนั่นเหรอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวซันจูนี่ก็ต้องวิ่งมาเอาอยู่ดีอะ
นี่มึงโกงใช่ไหมมึงเวลห้าก่อนกูได้ไง
เพราะมึงอยู่ไกลไงเพื่อน บึ้งบึ้งโดน เฮ้ยโหไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเว้ยเว้ย รุนรุนรุนรอแป๊บนึง
โอเค หนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นเล่นดีเล่นดีเล่นดี
สอง
โอ้ยเจ็บ
เอาไอ้เหี้ยว่าว
นี่มาแล้วช่วยฮิวให้แล้ว เออ ไฮโลแล้ว มาช่วยลุ้นอ้าวชิบหายใช้ตัวนี้มา
โอ้โห ไอ้ที่โดน
มันมา
มานา
โดน
ข้างหลังอ่ะ
หมด มานาหมด เจอกัน
โอ้ วู้
หนีได้ไหมดินได้ไหม
วู้
โอ้ยเหี้ยว่าว
ไอ้เหี้ย
วิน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 ระวัง
รับหน่อยรับหน่อย
วิน
ไปไปวินวินวินหนีหนีหนี
โอ้ยเหี้ยว่าว
อะไรนะ
เออหนึ่ง
เออไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ทิ้งแล้วนะ
เอาทิ้งเลยทิ้งเลย
เยอะเยอะเยอะเกิน
ตึ๊ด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 
เหี้ย
ฉันช่วยได้เพียง
เออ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 ้
เท่านี ยังไม่ได้กลับบ้านไงไม่
โอ้โดมาเซีย
สวยมอส สวยมอสกูถอยแล้ว โอ้ยเจ็บจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยจุดนี้ไปล่างจุดนี้ไปล่าง
สวยเพื่อน สวยเพื่อน รอสวนเอ้ยมานามันหมดว่ะ
เฮ้ยแต่ตัวนี้มาล่างรูนบอก
สวนได้ปะวะ
นั่นน่ะ
อี
อืมเสียดายจัง อุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ยน่าโดนมาก
โดนแค่อันเดียวดิ
มอสเดี๋ยวถ้ามึงจะ slow อ่ะเดี๋ยวมึงบอกกูก่อนก็ได้เดี๋ยวกู slow ให้มึงก่อนเผื่อมึงจะได้แบบว่าหยุดมันได้ เผื่อนะเผื่อเฉย
โอ้ยเหี้ยว่าว
เฮ้ยมันกลับว่ะ เฮ้ยมันกลับหมดเลยมันกลับหมดเลยมันกลับหมดเลย
มันน่า อาจจะหลอก warp ก็ได้อาจจะหลอก warp แล้วเข้าย่าอะไรเงี้ย
ไม่มันอยู่ในป่าที่มีโอ้โหเห็นหวานไหม
อ๋อเหรอ เก่งมันกลับมันก็ดี
หรอก
teleport ขึ้นแล้ว teleport ขึ้นแล้ว
ไปไปไปมัน
กูก็ดันป้อมต่อ อยากได้เพจหิวเพจ
อันติ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ขอเพจเนี้ย ขอเพจตัวนี้มา
เฮ้ยหวยไปล่างเห็นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังกลับ
กูกำลังจะตาย
ออกมา อ้าวได้เฉยเลยว่ะ
อู้ได้ตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรหวยไปฟรี
โอเคได้ด้วยตัวหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้โหแบบ
เอ้า ขอโทษขอโทษขอโทษ
หาย
<laughs> วิ่งแล้วกูวิ่ง
โดนไปตีนี่ไม่ได้ตีนี่มาแก้เผื่อมีวอร์ด
แม่
โอ้ยดีนะกดฮิวได้ด้วยได้เลยได้ assist
มึงได้ปะ
ได้ assist ด้วย กูมี skill 3ตลอดเวลานะเพื่อนถ้ามึงจะ slow ก็กดเลย
โอเค แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ กูจะเอาเพจลูลูมันไม่ได้แรง โอ้
เว้ย
นี่ไง
เดี๋ยวกูลอง slow มันดู
โอ้โหไม่โดน
อันนี้มันโซนมันโซนมันโซน
เว้ย
อู้
นะ
เจ็บไป
โซนนะโซนนะ
ป้อมตีกู
เฮ้ยซีจูนี้มาหรืออ๋อไม่ใช่ปูมาถูก
เออ
กูมี ulti นะ
นึกว่าซีจูนี้ตกใจ เอาอีกเพจให้ได้ มอนมีสามใช่ไหมเดี๋ยวรอปู
นั่นไงโดนแล้ว ป้อมตีอยู่ด้วยเออหนึ่งที
กูตีป้อมอยู่นะ
เฮ้ย คลิปหมด
โอ้แตกแล้วพอแล้วพอแล้วกินหมด
มานาไม่มีมานาไม่มีไม่เล่นนะ
โอ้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 ตาย มันตีไปแล้วมันใช้ทุกอย่างไปหมดแล้ว เอ
เฮ้ย
อ
ออกมาวิน
หนีไปหนีไป
บางทีกูก็ใจ
ปึ๊บ
ไปแพงเหมือนกัน
วายวายเสียทุกอย่างไงล่ะพวกมึงสวยมอส
นี่ตาเราเลย
ตื้อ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 
เฮ้ยโอ้โหมันสไลด์ไปไกลเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้มันอันตีไปแล้วลูลูอันตีไปแล้วเสียฟรีเสียฟรีคุ้ม
เฮ้ยมีคนมาอ้อม
คุ้มคุ้มจัด
อ้าวไอ้เหี้ย
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
เดินต่อ
เออ
อุ้ยงำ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 
สวย
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเงียบเขามาเงียบๆอีกแล้วว่ะ
กรุณา
ลาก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 
ไม่เป็นไรมอสเฝ้าอยู่มอสจะมีอันตีละแป๊บเดียว มอสมึงตายไหมเนี่ย
ไม่ตาย
จ้ะซัดหน้าซัดหน้ามัน
กูมาแล้วนะ
อยู่ไหนจ๊ะ อยู่นี่
นี่ไงนะโดนแล้วเนี่ยเออมาล็อกเลย เห็นไหมฉันบอกเห็นไหมฉันบอกแล้วมีกระทานเหลวไหลนี่ของดี
แก สวยเพื่อน เอาป้อมไม่แตกเลยดีกว่า
เนี่ยล็อกหมดเลยนะ มึงไม่ต้องง้อมึงนะเพื่อน ฉันไม่ง้อนายแล้วนะ
รอตังค์1,800ค่อยกลับไปออกอ้าว
เร่งเครื่อง
ตุ้ม
มาฟาร์มไม่กลับบ้านแบบนี้แหละ
บอกแล้วเดี๋ยวไอ้ลุงก็ไล่ตบเหมือนเมื่อวานอ่ะ
ใช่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 
ให้มีของก่อนเท่านั้นแหละ
เฮ้ย
โอ้มอสชิมหายแล้วอันเนี้ย ช่วยไม่ได้อันนี้
อืม
โอ้ยแฟดด้วย
รูระวังรูระวังรูระวัง หนีให้ได้
ลืมดู minimap เลยเมื่อกี้
เออได้เล็กด้วย วิ่งเร็วดีว่ะ ไททานิกหรืออันสีแดงดีกว่านะ
อะไรคือสีแดงวะตีไกลเหรออ๋อไอ้ไททานิกจะให้ได้ดีกว่า
เหรอ
รูนมี object มี
ใช่
object อยู่ข้างบนนะ
รับทราบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันสโลว์กูวะฮะ
นี่ไงฮ่าหยุดได้ด้วย
โอ้ยป่วยมาเว้ย
ดูดได้ด้วย
บวยหายนะ
ระวัง
ดูดนี่ไงกระแสจิตมีคลื่นเปล่ามีคลื่นเปล่า
บวยหาย
มีคลื่นเปล่า
กลางหายนะ
อุ๊ย
ระวังนะ
โอ้ยพี่กลางไป
ไปบนแล้ว
นายมีคลื่นเปล่า หยุดแล้ว
ตีป้อมกลางฟรี
หยุดแล้วหยุดห้าว สับเดมาเซีย
ไอ้เหี้ยลุนไล่ตบ
เอาเฮ้ย เอายังมี W เหลืออยู่อีกกูดาว
โว้วเกือบตายแล้วว้า ทำไงดี ทำไงดี
มีหวานด้วย
อ๋อไอ้เหี้ยมันมาซ่อนนี่
เฮ้ยมีคลื่นอยู่ตรงนี้ โดน
อืมมันไม่ตายว่ะ
ฮิว
โอ้ยเหี้ย
อยากแก้ตีว่ะ
เหี้ยพกเมาไม่ตายเสียดาย
มีคลื่นนะหยุดเฉยๆ
พกเมาไม่ตาย
อ๋อมีคลื่นโอเค
ตายตัวหนึ่งแล้วมังกรน่าจะเอาง่ายขึ้น
แต่พกเมาไม่ตายมันไม่ตายแง่
มีคลื่นกันไหมมีคลื่น
อืม มันต้องพุ่งมาแน่ๆเลย
นั่นหยุดไปแล้วมุ่งมาก็มา ขอให้โผล่ ขอให้โผล่มา
ตัว
ขอให้โผล่มา
เอ้าแฟดด้วยว่ะไอ้เหี้ยเซจูนี่ควาย
โดนล็อกขา โดนล็อกขานะ
4-5เนี่ย
เฮ้ยโหพลังคลื่นไม่ถึงว่ะ
กูมาทำไมเนี่ย
มัน
ไม่คุ้มเว้ย
แน่จริงตีบาดพอดี
เว้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นะโอ้โห
อืม
เกือบอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเฮ้ย
ถอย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  เฮ้ยเฮ้ย
มีคลื่นไหมมีคลื่นไหม
แปลเลสดีกว่า
เฮ้ยโอ้โหจับไม่ได้ว่ะ
ดูเลือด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 ดู
ถอยถอยถอยพี่
วิ่ง
มาก
อุ้ยโหโดนกระทืบโหไว้จับไม่โดน ต่อให้ถึงจับนี่โหสเต็ป ต่อให้จับก็จับไม่ได้นี่จะไล่ก็ไล่ไม่ทัน
อยากฆ่าอยากฆ่าเนี่ย
ดือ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 
โอ้โห
ยา
เฮ้ยโอ้โห ลอยได้ด้วย
อ้าวเหี้ยแตก
อ๋อเพื่อนมึงไปตีคลิปอยู่อะ
โอ้ ไอ้เหี้ยกูหาเซจูนิไม่เจอมันกลับไปแล้ว
ไม่เป็นไรยื้อไว้กูดันล่างมาแล้ว
เออ
รอดด้วยเว้ย
สวยพี่สวย
กลัวยันอินฮีเลยนะลุนยื้อไว้เพื่อน
นี่ไม่ทัน
ลุนบอกกูขอมีแค่เนี้ย
มันเป็นเวท ของกูมีแค่เนี้ยมึงดูดิมีเหี้ยอะไรมั้ง
ที่บอกไม่รอดเพราะมันหันหน้ากลับมากูเลยแบบโอเคเดี๋ยวแม่งกันติกูตายแน่
โอ้โหพี่แม่งใจร้ายว่ะ
เจาะเกาะดีกว่า
ไอ้บอสดิ
ก่อนโทษ
ไม่ จริงๆพี่ก็ไม่ได้กะจะให้ผมหรอกผมรู้
ไอ้ คิดมากนะ
เปิดเลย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 
ดูดิกูดูดเลือดไปเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย
บอกมันได้ไหมว่าขอตึงๆ โดนนะ วู้ฮู้
เซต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 ครับเซตจังหวะนี้เซต
ตูมโอ้โห โอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โห
สวยมอส สวยมอส สวย
มามังกรมังกรมังกร
กูคนคูด้าเมื่อกี้
เออ
กูควาด้า
pentakill
คูด้า
จังหวะนี้ไม่เรียกว่าสวยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
บอลเมื่อกี้สวยมากเลยเพื่อน
เอาแล้วจังหวะนี้ล่อกันแล้ว
แล้วถ้ามังกรเร็ว
จะเอามังกรต่อเหรอ
เอาอะไรเดี๋ยวจบแล้วเนี่ย
มันจบแล้ว
เออ
ไม่จบเลย
เฟเกอร์โดน
เอาไประหว่างที่เราตีให้จบ
นี่
เอ้า เครียดเลยเนี่ย
โดนจับแล้ว
สวยลุนเหี้ยเออกูจะยิงมัน
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
เอาเดี๋ยวพี่จบแล้วเนี่ย
โดนจับ จุ่มจุ่ม คนนี้กูฮิวให้ด้วยเนี่ยใจดี
จีจับ
จุ๊บเปล่า
กดโหวตให้ตัวเองได้ไหม
ได้
โอ้โหผมต้องโหวตให้พี่มอสเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย
ใช่ใช่ตานีมอส
พี่มอสเล่นดีจัดๆเลย
ใช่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 
เราแค่ทำตัวเหมือนว่าเราไม่มีโทเค็นอะไรเราก็ ไฮป์ขึ้นมาทันทีเลย
เออ
อืม
แล้วทำไมกูรับตีนเยอะสุดวะ
ได้รับรางวัลหัวเว่ยแชมเปี้ยนถาวร
นี่ถ้าเพิ่งออกสะพอนนี่น่าจะโหดอยู่นะ
อืม
ระวังอันดับเสร็จสิ้น Silver 4
โอ้
เฮ้ยเขา Silver เลยว่ะเขา Silver เลยเรายัง
เอาอย่าง
แล้ว
Iron
เรื่อง
หน้าบอกแล้วหน้าบอกมันซิว่าเราตำแหน่งอะไรว่าเราลำดับอะไร
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่ถ่ายแล้ว damage น้อยกว่า support ตกนาม
อะไรอะ
พี่ damage น้อยกว่าพี่
ใคร damage
damage น้อยกว่า support เลย